มีคนหนึ่งเข้าไปวัดหลวงพ่อกล้วย ไปตอนหกโมงเย็นเจอพระหนุ่มรูปหนึ่งที่วัดหลวงพ่อกล้วยฉันข้าวมื้อเย็นรู้สึกไง ลากสัญญาขึ้นมาเลยอาบัติ แต่ว่าคุณคุณเพ่งโทษเขาก่อนแล้ว หลักธรรมเขาต้องอยู่ที่ไหนก่อนครับดูใครก่อนฮะ คุณเห็นจิตเห็นคนดียัง พอคิดคุณคิดว่าคุณเป็นคนดีคนอื่นเป็นคนชั่วคุณสอบตกนะครับ นิพพานเขาไม่ตัดสินคนอื่นเนาะ ใช่ไหมดูใครก่อน เพราะนั้นไม่พอยังเดินไปไปต่อว่าหลวงพ่อกล้วยศิษย์หลวงพ่อไม่เรื่อง ฉันมื้อเย็น หลวงพ่อตอบว่าไง หลวงพ่อก็หัวเราะขำๆคงเหนื่อยมั้ง แปลว่าแปลว่าอะไร หลวงพ่อกล้วยหลวงพ่อกล้วยพูดเป็นโกอานนะ แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรนี้ ถ้าแปลในก็คือ มึงไปเสือกเรื่องของคนอื่นเขาทำไม ดูอะไรครับ พระองค์นั้นอาจจะหนึ่งอาพาธ ใช่ป่ะ สองหมอสั่งให้กินข้าวเพราะ เพราะเดี๋ยวมันต้องกินยาอะไรอะยาแก้ปวดหลังอะ ตระกูลยาแก้ปวดหลังท้องว่างไม่ได้ แต่เราไม่รู้เลยเราโผล่เข้าไปใช่ไหมครับ หลวงพ่อกล้วยก็ไม่ตำหนิทั้ง ทั้งพระและคนที่มาตำหนิหลวงพ่อพูดว่าอะไรครับ ก็เหนื่อยมั้งแต่นะท่านก็ไม่ได้ตัดสินนะท่านก็พูดไปลอยก็คงเหนื่อยมั้ง ถูกป่ะ สุดท้ายเรื่องนี้ก็ไปถึงหลวงพ่อกันหา คนเนี้ย เขาก็ไปเขาก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้หลวงพ่อกันหาฟังว่าวัดหลวงพ่อกล้วยโอ้ไม่ได้เรื่อง ไปที่หลวงพ่อกันหาเป็นไงหลวงพ่อกันหาก็เป็นเซนองค์อีกองค์หนึ่งนะ พ่อกันหาว่าอะไรก็จำไม่ได้ละเดี๋ยวกันเออพ่อกันหาบอกอ๋อ หลวงพ่อกล้วยคงสอบอารมณ์คุณมั้ง เป็นไงพ่อกันหา สุดยอด สุดยอดอย่างนี้คือเซนของแท้เลย เซนคุณไม่ต้องบินไปญี่ปุ่นหรือเกาหลีเมืองจีนนะ อยู่ตามวัดไทยทั่วไปโอเคไหม เราเนี่ยแหละแท้อยู่แล้วเราอะเจ๋งจะตายเพราะป่าเรา ว่าปัญหาเมตตานะ ท่านก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสหลวงพ่อกล้วยอาจจะสอบอารมณ์คุณ หลวงพ่อกล้วยก็เหมือนกันพลิกโอกาสทำไมครับเดี๋ยวเองเพ่งโทษมาแล้วนะก็สอบ เข้าใจไหม แล้วเรามองอะไรอย่ารีบร้อนเลยฮะ ฟันธงตัดสินดูดูอีกนิดนึงดูใครดู outer หรือดู inner ผมไม่ยุ่งเลย แล้วเรื่องนั้นร้ายแรงคอขาดบาดตายไหม ใช่ปะแกก็โกรธใหญ่เลยนะศาสนาเสื่อมแล้วศาสนาเสื่อมแล้ว ก็มึงแหละทำเสื่อมมึง ถ้ามึงเงียบกันหนังสือพิมพ์ก็ไม่มาถ่ายให้นะ มึงเงียบไป เล่น เข้าใจยังเข้าใจยัง เพื่อไม่ให้คนที่เข้าปรามาสความวิบากอาจารย์จึง เอามาบรรยาย เพราะการกระทำของเขากลายเป็นครูไปยัง เจ้าหน้าที่คนที่ไปปรามาสหลวงพ่อกล้วยก็โอเคละว่า แต่ก็พี่ก็กินให้โอเคไหม น่ารักไหม เออพี่ก็กินรักษาให้หลวงพ่อกันหาเก่งไหม